สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้นะครับ พี่สิงห์เราสิพามาตกปลาครับมื้อนี้ <coughs> ตกปลาอยู่ขอนแก่นครับนี่ครับ <coughs> บริเวณเส้นทางเดินทางขึ้นไปกาฬสินธุ์ครับ ติดถนนครับเป็นเป็นคลองน้ำครับคลองน้ำน้อยๆซึ่ง มีน้ำอยู่ครับ เพิ่นว่าปลาแถวนี้มันหลายเพิ่นว่าครับ นี่ครับ คลองน้ำครับ เขาเจ้าก็มาตกกันอยู่ครับ นี่แหละครับคลองน้ำข้างถนนในจังหวัดขอนแก่นครับอันนี้มัน ทางไปกาฬสินธุ์ครับอันนี้ขึ้นไปนี่ก็ ขึ้นไปนี่ก็ทางไปโคราชครับ ทางไปจังหวัดนครราชสีมาครับนี่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นครับเดี๋ยวนี้ครับนี่ เพิ่นว่าป่าแถวนี้เพิ่นเคยตกนี่เพิ่นเคยได้ครับ ไปสู่ผมกินตอนที่ท่านผู้ชมเคยเห็นแหละครับที่เพิ่นเอาไปทอดสู่ผมกินครับเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาหาอยู่หม่องนี้แหละครับ พากันขี่รถกระบะมาครับผมก็ขี่มอไซค์มานะครับ อ่า นี่ครับ บรรยากาศ คือหลังจากที่ฝนตกมาได้ใดนะครับก็คงสิ น้ำก็สิหลายครับเดี๋ยวนี้น้ำมันก็ลดลงแล้วนะครับเนี่ยแถวนี้เนาะ เออ มันก็เจ้าเขาเจ้าก็มาใส่อยู่ ครับ ได้มาเนาะไอ้
ครับ
โอ
ปลาเล็กครับ
้
ปลาน้อย
ปลาส่วนมากได้ปลาหยังครับปลาปลานิ่นบ่
ปลานิลครับ
ปลาโอ้ปลานิ่นโอ
ตอน้นั้นยังบ่คือมันเป็นปลาดุก เป็นปลาดุก
อ๋อบ่ครับยังขึ้นปลาดุก
แม่นครับ ปลาดุกตัวใหญ่ครับ
โอ้ ค่อนข้างหลายครับปลาแถวนี้ไอ้นี่เพราะเพราะ
ปลาอยู่นี่ก็ถือว่า เยอะ
เพราะโอ้พอพอได้กินนี่เนาะ
ครับ หลาย ถือว่าหลายอยู่ครับ เพราะถ้าช่วง เพราะตอนน้ำมันท่วมเมื่อกี้มันลงไปไร่นาฝั่งพู้นน่ะครับ
โอ้
เพราะเมื่อกี้นี้น้ำมันท่วม มันท่วมไปหมดเลยครับ
ครับโอ
ลงไปลงหนองสาเพิ่นหมดเลย
้ ครับผม
แต่ก่อนช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่ผมมานั่งอยู่นี่
อืม
ผมได้ปลานิลรุ่นขนาดครึ่งโลนะครับ
ปื๊ดตัวโอ้
หลายปลาอยู่
ครับ
นะครับ
โอ้
ผมนั่งอยู่นี่สามสี่ปีแล้ว
ครับโอ้
ตั้งแต่เขาขุดบ่อใหม่ใหม่พู้นนะครับ
ครับโอ้ เออเขานำมาตกมื้อเช้านี่บ่พี่นี่วังได้ใดบ่
แม่นครับ มาหว่างช่วงเจ็ดโมงอะ
โอ้
ยืมเสียมเลยเด้อ ขุดหม้องนั่ง
ครับ
โอ้
ผมก็เอาขวานนี่ถาก ถากหม้องนั่งเอา
ครับเออ
แถวนี้มีแต่รอยผมเป็นคนรื้อหมดเลย
ที่เออบ่ครับเออ
รื้อนั่งครับ เพราะว่า
ครับ
แต่ก่อนมันเป็นป่ามันรกอะครับ
อ๋อ
พอช่วงเดือนหน้าฝนมันบุ้งฝนมันหลาย
ตกตกก็นั่งตกหม้องใหม่ไปเรื่อยแม่นบ่โอ้ฟังนำเพิ่นเคยไปตกอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ นะครับ ไปครับ
โอ้
ทางพู้น เพราะปลามันสิอยู่ใน ในข้างล่างอะครับ พวกต้นไม้ต้นหยัง
ครับโอ้
ปลามันอยู่ใน พวกปลาข่อก็หลายปลาช่อนก็ตัวใหญ่ครับ
ครับ โอ้ อืมมันบ่ขอนจักเที่ยเดะครับน้ำแถวนี้คิดว่าฮึ
บ่มีโอกาสข้อน
แม่นบ่
เพราะว่าผมลอง รอให้มันข้อนมันก็บ่ข้อน เพราะ
เออ
อุปกรณ์ตกลงไปในนี้บ่น้อยน้อยครับ
น้ำมันมันไหลมาจากทางไหนเนี่ยครับ
ส่วนมากจะเป็น
โอ้
ถ้าเป็นฝนตกมันจะมา รองมาจากบ้านโคก โพนโป่ง มาจากบึงหนองโคตร
ครับโอ
ครับ ในหมู่บ้าน
้
ถ้าฝั่งที่สิมาจากในหมู่บ้านโครงการของ อ่า หมู่บ้านเป็นสุขนะครับ
ครับ
อ่า บ้านอยู่เจริญนะครับ ทางหน้าของ ของบ้านบุ
ครับ
อยู่เจริญ แล้วก็บ้านเอื้ออาทรนะครับ
ครับผม
บ้านเป็ด
โอ้
มันน้ำมัน คือสองฝั่งมันดันหากันนะครับ น้ำมันเลยบ่บก
ครับ โอ้ เออ อันนั้นปลาปลากระโดดออกก็ได้ นั่นครับ
อ๋อ มันลง
อ๋อ
มันตัวน้อยครับ
มันลงมันกระโดดลงอะนะ ครับ ลงใส่ดิน โอ้พี่เรามาตกอยู่เด้พี่เพิ่นมาตกนี่เพิ่นได้เด้
ครับ
ได้หลายอยู่แล้วว่าเรามาตกกันว่าเราไปเหยียบไปตากแดดไปทอดกินโอ้มันก็แซ่บของเราอยู่เด้
ครับ แม่นครับ ก็ส่วนมากก็ได้ไป ไปทอดนะครับ ลางเทื่อได้หลายหลายแล้วก็แบ่งคนไปกินจั่งซี้ก็มีครับ
ครับ ครับ
บางมื้อหนึ่งผมก็มื้อประมาณสิบกว่าตัวอยู่
แม่นบ่
สิบกว่าตัว
เออ
กินจนบ่ไหวแล้ว <chuckles> จนบ่ได้แบ่งคนไปกินน่ะครับ
เออ ติเออป๊าดคันเราใช้ด่างดักนี่คิดว่ามันสิดักได้บ่รึลักษณะแบบนี้ฮะ
น้ำมันลึกครับ
แม่นบ่
พอคน อ่า คนลงด่างมันมีอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากมันก็ยามมื้อคืนงูมันสิแล่น
เออ
งูหลายครับอยู่นี่
เออครับอ๋ออืม
ตัวน้อยผมปล่อยครับ
เออ
ต้องเอาปลาไปกินนี่ ปลาเข็งตายแล้ว
อ๋อบ่นี่ที่ได้เห็นบ่ครับ
นี่ครับปลาเข็งครับ
อ๋อปลาเข็งโอ้
อันนี้ก็
<coughs>
กำลังพอทอดครับ อืม
<laughs> มันก็นั่นอยู่เนาะ
รู้สึกว่ามันคนมาตกหลายมันก็เลยบ่ค่อยนั่นปานใด
อืม ครับ
ตามจริงเราต้องนั่งฝั่งพู้นยามมื้อเช้าครับ เพราะปลามันอยู่ มันอยู่ฝั่งพู้นหมด
ครับอืม
เพราะนี่มัน มันเป็นตะวัน อ่า ตะวันออกฝั่งพู้นมันแดดมันมาหาหน้าของพอดี
ครับอ๋อนี่ล่ะพี่สิงห์เราก็เพิ่นใส่ทางนี้เด้อครับพี่สิงห์เราครับ <coughs> ก็เบิ่งนะว่าว่าเพิ่นสิได้บ่ครับเพิ่นสิเพิ่นสิได้บ่ครับนี่แหละเวลามันสิตกเบ็ดมันก็นั่งนี่แหละครับนี่นั่งตกเล่นไปแหล้วครับเนี่ยก็พื้นพี่สิงห์เรา
ได้ดี นี่แล้วปลานิลที่เรา
อืม
อั่น ทอด
อ๋อเพิ่นเคยได้ดีแม่นบ่ <laughs> ติโอ้ติ
ปลานิลที่เรา อั่น กินมื้อเช้านี่ นั่นล่ะ
เออ
ได้มาตากแห้งมานั่น
เออ
โอ้ ได้หลาย
ครับ
บ่ต่ำกว่า เรา
มื้อนี้แฟนพี่สิงห์บ่มามาแต่พี่สิงห์ผมกับไอ้มอดครับ <coughs> นะครับเอ่อมานอนค้างคืนนำเพิ่นคืนหนึ่งแล้วครับแต่มื้อคืนวานนี่ครับเพิ่งมา
มาจากกาฬสินธุ์
เพิ่งมาจากบ้านผมทางกาฬสินธุ์มาหาเพิ่นที่ขอนแก่นเพิ่งมาเมื่อวานครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง
มาเขาจ้างเนาะ
ซึ่ง ซึ่งเพิ่น <coughs> พามาตกเบ็ดครับหาปลาไปกินครับ เบิ่งลองเบิ่งว่าสิได้บ่ครับจะอยากให้พ่อแม่เห็นพ่อแม่พี่น้องเห็นครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นบรรยากาศตกปลาเนี่ยว่าเพิ่นสิเพิ่นสิได้อีหลีบ่ นะครับ <coughs> แต่เพิ่นเคยได้อีหลีครับ อืมผมสิถ่ายให้เบิ่งเลยครับนี่ <coughs> เพิ่นเคยได้อีหลี ได้ไปทอด สู่ผมกินนั่นแหละครับ <laughs> ที่ท่านผู้ชมเคยเห็นนั่นแหละ
อ่า อุปกรณ์เรียบร้อย
นะครับ วิธีการใส่เหงีย
อืม
เอาเหงียหยังกับพี่สิงห์นี่
เป็นให้เกียรติ
ให้เกียรติอ๋อมันเป็นคล้ายๆก้อนขี้ดินเนาะ
เออเป็นเท่า
<laughs> เหงีย
ผสมเป็นอ่า
อ่า
ปั้นเม็ดนะปั้นเม็ด
ครับผม
อ่าแล้วก็
โอ
ไป้เลยลองหนึ่งไม้ก่อนไม้แรกเนาะ
อืมครับ อืม อืมครับ
ลองมือใหม่แรกเข้าเป็นยังไง อ่าฝุ่นลงไปแล้ว
อืม อ้ายก็เอาเงียนี่ติเฮ็ดตะกี้
อ่า
โอ้
เนี่ยตัวนี้เหรอ
อ๋อ
แต่ฝุ่นรู้สึกว่าจะสูงไป เดี๋ยวเราทำ
คลองน้ำแถวนี้มันยาว บ่พี่พี่สิงห์
อ่าเงาอยู่เลย
แม่นบ่
อ่าเงาอยู่ข้องไหนมาจากพูนบ้านโคกพันโพงลงไปหาบ้านสะอาดนั่นแหละ
อืม โอ้ติเออ
เสียงรถเสียงยัง
อ่า มันดี ลุ้นกันไป
ลุ้นกันเงาๆครับ
อืม
นาน่าเพิ่นก็ได้สองสามตัวแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
จะกินแล้ว ภารกิจขั้นที่สองแล้ว มาได้พอว่าออกจากไปร้านครับ ของครับเนี่ย
ส่วนมากไปตกไม้ใดเนี่ย
กับนี่ก็น้องสองแมวครับ น้องสองแมวขายเทศบาลเมืองเก่า ตรงไปทอดที่แยกมันสะอาดตรงนี้ครับมันเป็นเขาสายเมื่อ
ครับ อ๋อ
ขายเทศบาลเลย
ไอ้น้องอยู่ซ้ายมือน่ะบ่
แม่ครับผมก็สองน้องสองแมว อาหารปลาตองครับอาหารเยอะ
โอ้
ตอง
นะ มาแล้วตัวแรกเนาะนี่ เออ ปลาหมอ อ่า
ปลาหมอปลาเข็งอะนะ
เออ
อ่าฮะได้แล้วครับผม
มาครับผมนี่
นี่ครับได้แล้ว <laughs>
กินยึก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 นะอาจารย์ทุนนะ
เออ
อ่าเนี่ย
ครับนี่ครับคุณสิงห์ตกได้แล้วครับเอ
อ่าเนี่ย เนี่ยบางก้ล้อง
ยแน่นอนเลย
มาตัวแรกแล้วครับเนี่ย เป็นปลาหมอนะครับเนี่ยโอ้
อืม
เบิ่งใส่เนาะ
อืม
ปลาหมอนี่สามนิ้วเลยเนาะ
ครับ
อืม
มันตัวน้อยๆนะครับท่านผู้ชม
ปลาหมอใส่สามนิ้วเนาะ วะ
อืมตัวใหญ่อยู่เด้นะ
เป็นปลาธรรมชาติมันก็ตัวใหญ่แล้วนะ
ครับเออใหญ่อยู่ โอ้มันธรรมดาตัวนี้
อ่า
หมานแล้วบ่ทันได้ตกบ่ทันได้พอชั่วโมงครับแม่นบ่คุณสิงห์บ่
มา โยนได้สอง
เออ
สองสามเม็ด
อา
ลงเงียไปได้สองสามเม็ดนะ
ครับผม
มอดไปเอานะนะนะ เออเอ้ยกระช่าง
อืม อืม แม่นความเพิ่นว่าล่ะครับได้อีหลี
มาแล้วครับ ตัวแรกเป็นอ่าเป็น ปลาหมอหรือปลาเข็งนะครับเนาะนะ
อืม
ปลาหมอโอ้ใส่ใหญ่ครับตัวใหญ่เลย
เออ <laughs> โอ้แน่นอนครับนี่ล่ะปลาจั่งซี้ล่ะครับนี่ปลาธรรมชาติเนาะพี่สิงห์แม่นบ่พี่
เออ เนาะ ปิ้ง ทาเกลือแล้วปิ้งเนี่ย
ติ
เนี่ยปลาหมอใหญ่นะทาเกลือปิ้งมันดีขนาดเนี่ย
ครับ แม่นครับแม่นส่วนมากเขาเอามาปิ้งอะมันสิแซ่บอีหลี
อืมเนี่ย
โอ้ย ปลา
เบิ่งกล่องไงนะ
ปลาธรรมชาติ
ยังตีดีปะ
ติดครับติด อืมเห็นครับพี่เห็น
เห็นเลยนะ
เห็นครับเห็น
โอเคเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันครับผม
ครับ
มาลุ้นตัวที่สองกันว่าจะเป็น อันไหน
อืม
อ่า เดี๋ยวให้มอสซี่เราใส่ ฟังนี่ก็เนาะ
ที่เก็บปลากระชัง
อ่า เก็บปลา ครับพี่ อ่า
ลงน้ำปลา
อืม ย่อนไปลึกๆก็ได้
โอ้ยแนวเก็บปลาคือยังยาวแท้พี่สิงห์ <chuckles>
เอาเวลาเขาไปตกมันน้ำมันลึกเลย
แม่นบ่ครับอืม
อ่า อ่าเห็นว่าเนี่ยปั้นเม็ดแบบนี้นี่
อืมโอ
เนี่ยปั้นเม็ดน้อยๆ
้ ครับอืม
เม็ดที่สองครับนะ เม็ดที่สองลงน้ำแล้ว
โอ้ถือว่าแน่นอนอยู่ครับเป็นตาเป็นตาหมานอยู่ครับพี่พี่สิงห์ <chuckles> โอ้ บ่ทันได้ตกบ่ทันได้พอยี่สิบนาทีอยู่ <laughs> นั่ง คือได้
ตัวแรกมาแล้ว
<chuckles> เออ เออ ได้ความเพิ่นว่าอีหลีครับเออแน่นอนเลย
เดี๋ยวต้องโยนทุ่นขึ้นอีกนิดนึง พอทุ่นรู้สึกว่าตอนนี้ทุ่นจะจมเกินไป
ครับ ครับ
มันอาการจะดูยาก
ครับ อืม
ต้องเอาทุ่นขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
ตัวนี้อาการนี้แน่น
อืม
ครับผม เอาไปเอาไปทั้งเบ็ดเลย
งานครับผมเลยครับ เป็น รถน้ำไม่น้ำไม่ไหล
เออตัวใหญ่เนี่ย นี่นะ วิธีปั่นเหยื่อเนาะนี่ นี่ปั่น รอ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 นะ
ที่จริงมันก็มีการละลายอยู่แม่นบ่พี่ซุม
แมนพอลงน้ำไปมันจะค่อยๆค่อยๆละลายออก
บ่ครับโอ้
เราจะเหลือติดเบ็ดน้อยๆปลามันเห็นก็มาฮุบกัน
ครับผมอืม อืม
เดี๋ยวรอรุ่นเบิ้ง
ครับ
รอรุ่นตัวที่สอง มอดตกวะ
ฮะ
ตกวะ
เออได้
เนี่ยนั่งนี่ ล่มก็ไอ้เอามา ล่มอยู่ทั้งรถนี่อีกไปเอาเบ็ดลงมาอีกก็ได้
หาเข้าด้วยครับหาแย่ครับ
ครับผม นั่นนั่น แน่
อ่า
มาแล้วครับตัวที่สองครับผม เป็นปลาอะไรเอ่ย ปลา ปลาหมออีกเช่นเคย
นั่นครับ ได้อีกแล้วครับโอ้โฮ
ได้อีกแล้วครับ
เป็นปลาหมออีกเช่นเคยนะครับ
อืม
เป็น
แน่นอน
เป็นตัวตัวที่สองก็เป็นปลาหมออีกคือเก่าครับนั่นน่ะนี่
เออ
แต่ว่าไซส์สวยครับนี่ ปลาหมอไซส์สวยนะครับนี่
เออ อืม
เนาะ เอาละถือว่าหมาแล้วครับตัวที่สองนะ
ครับ
มา
อา
รุ่นต่อกันอีกครับนั่นน่ะ
อา อุ๊ย โอ้ แน่นอน
ยังบ่ยังบ่ได้ยังบ่เจอปลานิ่นนะ ยังบ่เจอปลานิ่นเจอแต่ปลาหมออยู่ตอนนี้ฮะ
<laughs> <laughs> อุ๊ย ระวังระวังอ้าย เฮ้ย เกือบสิหล่นลงน้ำ <laughs> โอ๊ย กล้องกล้องพี่พี่ทิ้ง
ปลานิ่นปลาหมอคู่กัน
มาพี่ไม่ กล้องพี่มันล่มนี่พี่
อ้าว
เพราะว่าพี่พี่ดิ้นสายนี่เด้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดกันเลย
ฮะ
คิดกันเลยหยุดหยุดวิดีโอ นี่ นี่ เอาตั้งเดี๋ยวเสร็จกล่อง
ว่าลักษณะสั้นน่ะมันกำลังเริ่มเล่นบ่พี่
แมนแมน
อืม
บางทีมันก็เป็นปลาน้อยที่มากวนเหยื่อเฮามากินเหยื่อเฮานะ
ครับ
ปลาน้อยแล้วก็เขามากิน
อืม
ทุ่นมันก็จะมีอาการสั่นยิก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 
ครับ
แต่ถ้าปลาใหญ่กินมันก็คือมันดูดกินไปเลยมันก็จมไปเลยนะ
ครับ
บ่จมก็ถอนนะ
ครับ อืม
อ้าว ตัวนี้เป็น อึ๊บ
ครับได้แล้วครับผม
เป็นปลานิ่นครับตัวนี้ แต้มนี่เป็นปลานิ่นครับนี่
อืม อันนี้
นะใส่ก็ สองนิ้วสามนิ้วนะ เนี่ย
ครับเออ
ใส่สองนิ้วสามนิ้วเป็นปลานิ่นนะเนี่ยมาแล้วเต็มปากครับดอกเนี่ย
<laughs> อืม เอ้ย
อืม อืม
นี่ว่าเนี่ยนอนเดี๋ยววะ
เนี่ย
ใส่ ที่ใส่ไงก็นี่มีบ่พี่บ่ค่อยมีเห็นบ่ <laughs>
ก็มีมีใส่ไงก็มี
อ๋อ
ใส่ไงคนนี้ก็มีไอ้ไอ้ก็เคยได้อยู่ใส่อยู่นี่ ก็
ครับ
สองสามตัวโลอยู่เด้
ครับอืม
ใช่ครับแต่ขั้นใส่ละโลเลยก็ยังบ่ทันได้ นี่
ครับ โอ้
คันบอกสองตัวโลเออมี
ครับอืม
ใส่ละครึ่งโลใส่ละห้าขีดสิบขีด
อืม
มี
ส่วนมากตกอยู่แถวนี้จะมีตัวขนานส่ำนี้แม่นบ่หลายส่วนมาก
เออส่วนมากก็จะ
ครับคันรุ่น
ซ้ำๆนี่แหละรุ่นซ้ำนี่สองนิ้วสามนิ้วนี่หลาย
คันรุ่น อ๋อ
อ่าปลานิ่นเริ่มเข่าแล้ว
ครับ
งามไหม
ติดงาไหม
ติดงาไหมบ่
เออเรียบร้อยเลย เออ
เออ
ของแล้วของแล้วบาง
มันถือไปติดงาไหมบัดนี้ <laughs>
อืม หลุดหลุดหลุดแล้ว
อ๋อ โอ้ นี่เบ็ดนี่ไอ้มอดตัวติ <laughs> ไอ้มอดตกติครับพี่สิงห์
อ่า อันนี้ เฮ็ดให้มอด
อืม
เฮ็ดให้มอดก่อน
อ๋อตกรถใครมานั่งซื่อๆ
มัน นั่งเฝ้ากัน
เอากันเดี๋ยวลงอยู่นี่นี่อีกขั้นนึง
<laughs> อืมสิตกมาเขาได้ปลาสามตัวบ่พี่สิงห์
เมื่อกี้ได้อยู่เลย
ได้เป็นสี่แล้วบ่
เออ
โอ้
เมื่อกี้นี่ก็ได้
เอ้
อ่า
เพราะว่าไอ้เมื่อกี้ผมขึ้นไปทั้งเทิงครับเมื่อกี้ <laughs> ไปล็อกรถมอไซค์ไว้ครับ <laughs> เลยบ่เห็นมันตกจอดมอไซค์ไว้ข้างทาง
ครับ
แล้วท่านได้ล็อกคอรถก็เลยขึ้นไปล็อกว่าเห็นว่า
เดี๋ยว มาครับอารัน
เพิ่นได้เมื่อกี้ <laughs> ก็ถ้าเห็นมันตกได้ตอนนั้นสามตัวครับ
ทานแล้ว กาฬสินธุ์
ว่าหันได้ปลายังพี่สิงห์
ปลานิ่น
โอ้ปลานิ่น
อืม
อืม
วันนี้วันหยุดพี่สิงห์พามา ตกปลาครับ
อืม
เดี๋ยวเป็นเบ็ดให้มอดสี่ก่อนสักแป๊บหนึ่ง
ริมถนนครับ ทางบายพาส
ครับ
เส้นเลี่ยงเมืองครับ มาครับนายอันอรัญ ภูธาตุแร่ครับ
อืม
<laughs> ยูทูบเบอร์ดังยังตลอด หมานหมานครับ หมึกลอง
เหยื่อเบ็ด คันเบ็ดวิธีอิหยังเขาคือเรียกการเฮ็ดหยังครับพี่
ผูก เอ่อผูกตะกั่ว
ผูกตะกั่ว
มัดเบ็ดก่อนตอนนี้
ครับ
ผูกตะกั่ว
อืม อืม
ต้องเฮ็ดเบ็ดใหม่
เฮ็ดให้มอดได้ตกน้ำ
ครับ
เจอหมานครับ
เพื่อหมานอีกขึ้นได้
ครับเพิ่มเพิ่มจำนวนนะ
รุ่นน้ำกันเพิ่มไปอีก
มันจั่งได้หลายขึ้น
อ่า
<laughs>
อันนี้ก็ เดี๋ยว ปิดก่อน
หลายๆครับ ต้องเฮ็ดอีกขั้น ครับ แค่ขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งครับเป็นสองขั้น ใส่ปลาเพิ่ม
ใส่ทุ่นเข้าไป ทุ่นใส่เหยื่อเข้าไป ไว้ทางนี้ก็ได้ยังบอกกีกะเออ
มอดไปเอานั่นเนาะ
แต้มนะครับ
อืมอืม
อืม นิ่นครับ อันนี้เป็นปลานิ่นเนาะ ได้อีกแต้มนึง
ครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้
เต็มปาก อ่า
ครับได้อีกแล้วครับผมโอ้หมานได้ได้หลายตัวแล้วครับวันนี้ เอ้
ปลานิ่น
ได้หมานนะครับเลยพี่สิงห์เฮา
กำลัง อืม
ได้อีกแล้วครับนี่
อ๋อ
นี่ครับได้อีกแล้วอืม แล้วพี่
ฮัลโหล
อ่าครับได้อีกแล้วครับผม
ขายก๋วยขายขายก๋วยเตี๋ยวบ่บ่นี่
นี่ละปลา ปลานิลปลานิลครับโอ้แม่นขนาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปนะครับ
ได้ได้ได้ดีครับ
ครับ โอ้
ครับ มื้อนี้ครับสำหรับการตกปลาของเฮาครับที่มาตกกับพี่สิงห์ครับพี่สิงห์ชวนมาตก
แต้มนี้
นะครับก็มีผมไอ้มอดพี่สิงห์ครับพี่สิงห์ชวนมาตกอยู่นี่ก็ เอาไว้แค่นี้ครับนี่ปลาก็ได้หลายอยู่เด้ครับนี่ ได้บ่น้อยเด้ครับนี่เบิ่งครับ
ฟังว่า
นี่ครับ นี่ ถือว่าได้หลายเลยครับ พอได้กินแล้วครับนี่ครับ โอ
อืม้ ยอด
นี่ครับมันธรรมดาเลยครับเนี่ย ได้หลายอยู่ทั้งเหมือนอีกกาว่าประมาณจักตัวพี่
โอ้เป็นโลอยู่ได้ยิโลอยู่ดอก
โลเลยเออ
อืม ร่วมกันได้อยู่ดอกโล
มันก็สิมีทั้งปลาเข็งเนาะพี่เนาะปลาเข็งกับปลาปลานิ่นครับ
อืม ปลานิ่นเออ
เออปลานิ่นขนาดไซส์รุ่นนี้ก็นี่ซ้ำฝ่ามือก็มีครับ
เออ
อืม
เออ
คาดว่าถ้าสิไปไปต้มกินหรือว่าต้มกินได้วะพี่นี่แบบนี้
ได้
เออหรือว่าเฮาสิไป
เออ
ตากแดดครับ
ไปเผาเกลือก็ได้
เออเขาเกลือปิ้งก็ได้ครับปลาเข็งเนาะปลา
อืม ไปย่าง
ปลาเข็งนี่ได้เอ็กตัวพี่นี่ปลาเข็งนี่ที่ว่าถือว่า
โอ้ หลายตัวอยู่เด้
ได้หลายอยู่เด้เนาะ
อ่ามีแต่ตัวใหญ่ๆได้ปลาเข็งอยู่เนาะตัวเนาะ
ครับเออบ่น้อยเด้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
หลายอยู่พี่สิงห์เราตกเก่งอยู่ครับยอมรับฝีมือนี่เลยครับ
ครับผม
นี่แหละครับเบิ่งเอาโลดครับเพราะว่า ให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็นจังสิเสียครับนี่ว่าเพิ่นฝีมืออีหลี ขนาดเลย
ครับฝาก
ซ้อมพี่
ฝากช่องหน่อยนะครับ
ครับผม
ชีวิตติดคัน Fishing Channel นะครับ
ครับ
ฝาก เอฟ ซี เนี่ยอ่านน้ำหน่อยนะครับ
ครับขอไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับผม
เขากดกดติดตามไปน้ำนะครับ
อ่า นี่ก็คือเอ่อ ตกปลาครับ ข้างถนน <laughs> คลองน้ำข้างถนนในจังหวัดขอนแก่นครับเฮ้ยมอดกระตกได้อยู่บ่หลายบ่พี่มอด
นี่
สี่ตัว
สี่ตัว
ครับ
ส่วนมากจะเป็นปีสิงเลยเหรอครับ
ใส่เขียวกับปลาหมอตัวหนึ่ง
อ่า ส่วนมาก
มือใหม่มือ
ครับส่วนมากพี่สิงตกได้เยอะก็พี่มอดครับอ่า
ไปก็จะมาร่วมช่องทำกับพี่สิงห์ครับ
ครับผม
หลังคันกับมอดแซบ ทางครับ
เออ
ช่องหนึ่งครับมีสาม
เออ
ทั้งหมดสามช่องครับที่
อืม
ช่องอรัญครับ กาฬสินธุ์
ครับ เออ ครับ นี่แหละครับการที่ตกปลา ก็จังซี่แหละครับเฮาก็ตกเล่นไปครับคือว่านั่นล่ะ ครับ อันนี้กะออกมาแต่จ้ายังมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่สิงห์เราพามาเนาะพี่สิงห์เนาะแต่ว่าแปดโมงเช้าเนาะพี่สิงห์
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงแปดโมงครึ่งครับเดี๋ยวนี้ก็สิเข้าหาไอ้เที่ยงๆนั่นแหละครับผม
เที่ยงแล้วก็พอแล้วเฮาก็สิไปกินข้าวกันแล้วมื้อนี้ก็คือสิได้ละอ่า
ครับผม
จบไปซ้ำนี้เนาะ
ครับ
ขอคลิปไปแค่ซ้ำนี้เขาจะได้ไปหากินข้าวกันแล้วเพราะว่ามันก็เที่ยงแล้ว
แม่นครับ
มื้อนี้ก็
ได้ปลาหลายแล้ว
ครับผม อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชีวิตติดกันนะครับฝากช่องหน่อยนะครับ
ครับ ครับผมครับครับผม
อ่าวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม
ครับขอบคุณหลายๆที่รับชมครับขอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปเบิ่ง
ตั้งไว้ก็ได้เนี่ย
ตายคือเขาตาย
ว่าว่าถ้ากันว่าเฮ็ดกินครับบัดนี้นี่นะปลาเข็งนี่
เมืองปลาหมอปะเมืองตัวเข็งเมืองกูน่ะ
ปลาเข็งแน่อยู่นี่นี่อยู่นี่
ตัวนี้ใหญ่นี่เมืองกูน่ะ
นะตัวใหญ่เต๋อด้วยครับบ่หน่อยเลย เออ
ตัวเข็งใหญ่
อืม
ปลานิ่น
ครับ อืม
ทำปลาแดดเดียว
ปลาเดียวเดียว
งามปะ ใส่งามเลยเนี่ย มีปลาไหลอันทายทายปลาไหล
ใช่
นี่ปลาไหล
อะไรวะ ปลาไหล โอ้เธอไหนก็จับมันไว้ตรงนี้ครับ
เห็นปะเดี๋ยวที่เทน้ำให้เบิ่ง
ปลาไหลได้มาใส่พี่
ไม่ได้บ้าน
อ๋อนั่นติถ้ากันเกิดใส่
อืม
ว้าตัว
ปลาไหลเนี่ย
อ้าวใส่บังลั่นบ่พี่
เออใส่บางร้าน
โอ้
อันกินปะ
กินอยู่กินเป็นอยู่แล้วว่ามันยังอยู่เนี่ย
เออออมผัดกะเพราว่าซั่นเหรอผัดเผ็ดน้ำมอดเนาะ มื้อนั้นไอ้ต้มน้ำมอดโอ้
ต้ม
ทั้งต้มทั้งผัดทั้งออมแล้วเหมือนตัวมอดเนาะ
นั่นนะ
ของกินเยอะแยะ
อืม
โอ้หมอดเห็ดอะไรมันงามมั้งวะ
อืม
ใส่แล้วเอาใส่ใส่ละ มันกระมังนี่ก็ได้
อืม
เนี่ยหมอดเห็ดสวย
ครับแล่
เออแล้วไว้ได้มักเอง
ครับปลาแดดเดียว
ไอ้มามัก ปลาแดดเดียวไปทอดแซ่บคือเก่า นี่แต่ขั้นบ่ย่างเนื้อไอ้ว่าสิต้มแต่ว่า สดน้ำแซ่บเพื่อนได้ต้มเนี่ยปลานิ่นแบบนี้ปลานิ่นธรรมชาติเนี่ย
เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย
จะ ย่างแล้ว
นี่ละปลาที่ใส่เบ็ดได้ครับท่านผู้ชมครับนี่
ตกตก
ตกเบ็ด
ใส่เบ็ด
<laughs> นี่ละปลาที่ตกเบ็ดได้นี่คุ้มขนาดใส่เวลาตกก็
เออ
จักหน่อยครับ
เครื่องมือ
ครับผมนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เวลาเครื่องมือ
นี่ครับ เราจะทำปลาแดดเดียว งามครับ